คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคน มื้อนี้มายังครับ มื้อนี้มาคอกราชาฟาร์มของคอกควายพี่อเนกครับพี่น้อง กะยามแลง อากาศดีๆ ฝนกำลังตกพี่น้อง แต่กำลังริน เอาเฝ้าท้ายเฝ้าแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งควายงามๆ ราคาดีๆ เช่นเคยครับ มาเบิ่งมาควายของพี่เนกสิเป็นตัวแบบใด รูปร่างเพิ่นเป็นจังได ก่อเรามาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสายพัฒนามาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิเป็นจังได ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม โอเคครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะ พี่น้อง มาฮอดมาถึงแล้วครับบัดนี้ โอ้ สวยๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่อเนกครับ
สวัสดีครับ
โอ้ มื้อนี้ได้ของงามๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีก
ครับผม
ไอ้พี่น้องเบิ่งดาก
สายฝนเลยมื้อนี้
พุ่นน่ะ ดากสวยขนาดพี่น้อง อ่ะ
ครับผม
ถามนะ บัดนี้ตัวนี้เพิ่นมีประวัติจังไดเนี่ย บอกพ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ย
ครับผม ชื่อน้องพลอยครับ
น้องพลอยเนาะ
ครับผม
น้องพลอยอายุหลายปานใดพี่ตอนนี้
14 15 เดือนครับ
15 เดือนเนาะ
5 เดือน
เพิ่นเป็นมีก่อมีเราจังไดพี่
เป็นลูกของดาวเหนือครับ
ลูกของดาวเหนือ
ครับผม สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
ครับผม
ความสูงตอนนี้เพิ่นหลายปานใดครับ
128 ครับ
128
ครับผม
โอ้ เป็นไงพี่น้อง เบิ่ง มาเบิ่งโตตนเพิ่นพี่น้อง
หน้าตา
หน้าตา หน้าสวยหน้าหวานเลย
หน้าหวานครับ
นี่ครับ ขวัญสองทางนะครับ มีตาแต้มแก้มจ้ำ มีตาหวาน ตานกเป็นน้ำพี่น้องนะครับ ปากกว้างๆ เลย
ครับผม
เบิ่งครับ บอกข้าวพี่น้องมันนี่ เอิกบักใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
เล็บดีเลยพี่น้อง มันน่ะเล็บบักใหญ่เลย โอ้ ขาดีครับ ขาแข็งกระดูกดีครับ ควายตัวนี้ ลำตัวยาว ข้อใหญ่ หนังดีเลยพี่น้องครับ หนังย่นเลย ขวัญตกสวงพี่น้อง นี่ครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับนะ หางลาม เอ้า หางก็สุดยอดเลยพี่น้องพุ่นนะ
ครับผม นมสีเต้า
นมสีเต้าสวยๆ
ครับผม
มันอาจสิตื่นดากผมเด้อพี่น้องเด้อ ยางฟ้ายางงนเบิ่ง
เครื่องฝนตก
เรื่องฝนตกครับ
นี่แหละ
เพิ่นมีใบเกิดบ่พี่
ครับผม มีครับ
ขอเบิ่งใบเกิดนะพี่ โอ้ สวยๆ เลยพี่น้องพุ่นนะ หน้าตาเพิ่น
ครับ มีใบมีหลอดครับผม
เป็นลูกของดาวเหนือเนาะ
ครับผม
โอ้ เบิ่งลำคอพี่น้อง ลำตัวคอลำคิงพี่น้อง
เป็นลูก เพชรอุดร
สายเพชรอุดรเนาะ
สายเพชรอุดรครับ
สวยๆเลยพุ่นนะโอ้ลำชิงดีพี่น้องอ้างดีเลย
อ่านี่
นี่ครับใบเกิดเพิ่นเด้อ
มีสวย
เนี่ยมีหลอดครับครบ มาชมตัวจริงเลยเนาะ
มาได้ครับผม
พี่กัดห้องจะใส่ก่อนครับพี่
บ้านนาไฮอำเภอบ้านผือครับ
บ้านนาไฮอำเภอบ้านผือเนาะ
จังหวัดอุดรธานีครับ
หันมาบ่ถือกับโทษสามพี่
โทรสอบถามก่อนครับ
ก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ราคาได้ปานไหนพี่
อัน85ครับผม
85,000 บาทอ้าวพี่น้อง <laughs> ราคาโอ้พอฟังครับพุ่นนะ
ราคาเบาๆเลย
มึงลำโตดีๆเด้อพี่น้องพุ่นนะครับ คุยหน่อยได้ไหมสายพัฒนาโดยตรงเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ สีหลอกเล่าเด้อพี่น้องเด้อ
สีดอกเหล้าสวย
ราคาก็ต่อรองได้
ได้ครับผม
ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้
ได้ รถส่งให้ฟรีให้เราครับ
รถส่งให้ฟรีคือเก่าสั่งของพี่เนี่ยเขาเปิดดีๆพี่น้องนะครับนะครับ
ทั่วประเทศ ครับผม
หน้าตาก็หวานหวาน
นาดี
โอ้ ไปหามันใส่น้อกล้วยตัวนี้โอ้งามๆพี่น้องนะครับ
ครับผม
นี่ใบเกิดเพิ่นเด้อ โอเคไปเบิ่งตัวสองกันได้พี่ปะเนี่ย
ครับผมครับครับ
มาเบิ่งตัวที่สองนะพี่
ครับผม
นี่ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้องครับพุ่นนะ
ครับผม
อ่องข้อเส้นบักใหญ่เลย
ครับผม
พุ่นนะเอิกบักพร้าวพี่น้อง
ไม่พอเนี่ย
โอ้เล็บดี เช็คเล็บให้พี่น้องหน้าตา
ครับผม
โอ้หน้าดีเลย
ครับผม
หัวโหนกหมอท้องนะครับขนซองทาง ปาก กว้างกินยาเก่งๆปากคาบแก้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้เพิ่น มีซื้อป่ะพี่
ตัวนี้น้องการละเกตครับ
น้องกาลเกตน้องกาลเกตเพิ่นมีก่อมีเราป่ะครับ
ตัวนี้เป็น ลูกหลานของเงิน ล้านห้าแสนครับ
1,500,000เนาะเป็นลูกหลานเพิ่น
แม่นครับผม แม่นครับ
มีใบเกิดบ่
นี่ครับผมพัฒนามาแล้วแต่ว่า ตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มจูเนียร์
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเป็นลูกเบิ้มจูเนียร์แต่ว่าเรากว่าเพิ่นเป็น1,500,000
เบิ่มจูเนียร์ ครับผม ครับผม
พี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ครับ
เป็นพัฒนามาแล้วเหรอครับผม
ใบเกิด
แม่น
เบิ้มจูเนียร์ นี่ครับ วันที่เกิดวันกำหนดคลอดมีเบิดหลอดครบครับพี่น้องตัวนี้มันสูงหลายมันได้พี่
126ครับ
126
ครับผม
โอ้พุ่นนะสวยได้พี่น้องควายตัวนี้ก็ได้บ่ธรรมดาครับ
<laughs> ครับผม
สีหลอกเล่า
คือดอกเหล้า
โอ้หลังเป็นแผ่นเลยครับพี่น้องหลัง
แม่น หนาๆเลย
หนาๆเลยพุ่นนะ
ครับผม
สวยๆเลยทั้งสองตัวเลยนะครับตัวนะตัวนี้ ซ้ำๆกันเลย
ครับผม
ขาแข็งดีเลยขาบักใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
ครับผม
โอ้
โอ้ตื่นครับ
สวยๆตื่นผมพี่น้องบ่เคยเพิ่นบ่เคยเห็นผมเด้อพี่น้องเด้อ
ตื่น ฝนตก
ทั้งฝนตกฝนลิ้น
แต่ยืนดีนิ่งดีด้วยนะครับ
สู้กันเลยครับบนมื้อนี้เฮา
ฝนตก
โอ้พุ่นนะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม
ลำโตยาวดีขวัญ หามเงินหามทองขวัญตกสวงพร้อม
ครับผม
หางนี่ลามเลยพี่น้องนะ เงาหางบักใหญ่เลย
ครับ
พุ่นนะพี่น้องนมสีเต้าสวยๆเลย
ที่เต่าสวย
ว่าลำโตพี่น้อง โอ้มาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะพี่เนาะ
ตรงไหนครับผม
ตัวนี้ราคาไดพี่
ตัวนี้75 ครับ
อ้าวพี่น้อง
75,000
โอ้ 75,000
ครับผม
ป้าดพี่น้องว่าธรรมดาเลยลูกเบิ้มจูเนียร์ด้วยนี่ พี่น้อง
แล้วแพ็คคู่กับมีส่วนลดพิเศษอีก
เบิ้มจูเนียร์ 75,000
ครับผม
ตัวนั้นลูกตัวได้ก็
ลูกดาวเหนือครับ
ลูกดาวเหนืออันนั้น 85,000บ่
5ครับ
โอ้พี่น้องสวยๆเลยเอา
ครับผม
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วอยากได้ไปยกคู่กับรถได้
รถได้พิเศษด้วยครับ
รถได้พิเศษของ
แพ็คสอง
พี่อเนกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พี่กัดกะมันนาให้
มานะให้
อำเภอปะผือเนาะ
เพื่อบันผือ
จังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานี
ครับผม
โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยของพี่เนกผู้ใดสนใจ มาเอาไปพัฒนาต่อก็มาเอาเลยครับมาก่อนได้ก่อนมาซ่าเนี่ยบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ
แพ็คคู่กับที่ส่วนลดพิเศษ
แฟคคูก็มีส่วนลดพิเศษว่าซั่นพุ่นน่ะแผ่นหลังพี่น้องโอ้ยหนาเลย
ครับผม
ดาก็สวยทั้งสองตัวนี่พี่น้องนะครับ
ครับผมนี่ครับแพ็คคู่
นี่ครับแฟคคู
ครับผม
โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งความงามราคาดีๆเช่นเคยครับ
ครับ
ของพี่เนกขอเบอร์โทรนะครับ
083
083
279
279
1626ครับ
1626ของพี่อเนกเนาะควายงามหรือราชาฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
เจเนี่ยครับผม ครับผมครับ
โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมไปไกลๆนะ
ครับ
เพื่อพี่น้องเขาจะได้เห็นกล้วยงามๆราคาดีๆเช่นเคยเนาะ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้
ครับผม
อนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ